เอาครับตอนนี้ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วครับ ก็คือกำลังจะจุด ตัวเชื้อเพลิงนะครับ โอเคนี่ก็โคมใหญ่แล้วก็ยาวมากนะครับโคมยักษ์จริงๆ เหมือนเขาต้องมีการเอาถุงมาต่อกันนะครับโอเค โอเคเริ่มเอาโคมตั้งแล้วครับ เริ่มให้ลมเข้าไปแล้วครับ โอ้ตอนนี้คือ ถุงนี่คือห้าม โดนเด็ดขาดเลยนะครับอ่าเริ่มแล้วครับ สวัสดีครับ อ่าเริ่มเป็นแนวตั้งแล้วครับ นี่ โอเคขึ้นแล้วครับทุกคน โอ้โห นี่นะครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับ โคม ขึ้นสูงแล้วครับ โอ้โหเหมือนแบบเหมือนจรวดขององค์การนาซาหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ขึ้นสูงโอ้ใหญ่เลยอะทุกคน อ่า นี่ครับมาดูตรงนี้ครับ เขายังไม่ได้จุดตรงเชื้อเพลิงนะ เขาให้ควันแบบว่า เข้าไปทำให้โคมมันเอ่อมีอากาศ มีตัวควันที่จะพาโคมมันลอยนะฮะ นี่นะครับ โอเคตอนนี้ถอยมาดูไกลๆครับผม โอ้ ใหญ่มาก โอ้โห นี่ครับเอาละครับตอนนี้ เขาน่าจะรอให้แบบมันโอเคมันได้ที่แล้วก็น่าจะปล่อยนะฮะเดี๋ยวรอดูกันยาวๆไปเลยครับ อ่า โคมยักษ์นะครับ ดีไม่ดีขนเกาะขึ้นไปขึ้นไหมเนี่ย ครับ เป็นประเพณีพี่นุ๊กเคยเห็นครั้งแรกนะ แล้วเขากำลังทำอะไรอ่ะ เขาสวดมนต์หรือเปล่าครับ เป็นทำอะไรนะ นี่ครับ มา อ๋อจุดแล้ว โอเคจุดแล้วครับผม อือหือ โอเค ต้องเอาอันนี้ออกไปข้างนอกแล้วครับ อืม โอ้จะไปแล้ว โอ้ โอ้เสื้อผ้าไปแล้ว โอ้ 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 โอ้โห ไปแล้วครับทุกคนโอ้โหยาวเลย ไปแล้วครับ โอ้โห โอ้โห เสื้อผ้าแบบยาวไปนู่นเลยอ่ะ โอ้ ก็ไปตก ไปตกที่บ้านใครนะครับเจอเสื้อผ้าแบบนี้นะครับคอมเมนต์มาด้วยนะครับ นี่นะครับ โอ้ โอ้โห เมื่อกี้พอจะปล่อยแล้วก็ไปเลยนะฮะ น่าจะไปไกลเลยอ้าวใครที่ใครดูเพจอยู่แล้วไปตกที่ไหนเอารูปมาคอมเมนต์เลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศในวัดให้ดูต่อครับ โอเคครับ